รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์ครับ เชื่อว่าตอนนี้หลายท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับเรานะฮะ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองครับว่าเราทำได้เราพูดได้ เพราะนี่คือรายการ I can say ภาษาอังกฤษพูดได้เซแน่นอนว่าไม่ได้อยู่กับผมคนเดียวนะครับ วิทยากรของเราก็อยู่กับเราด้วยน้องอิงกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตูน สวัสดีค่ะ พี่ตูนหิวหรือยังคะ
จะเลี้ยงพี่เหรอเลี้ยงข้าวพี่นี่พี่ไม่หิวพี่ก็กินได้ไม่ซีเรียสเลย
เดี๋ยวสิคะ ถามเฉยๆว่าหิวหรือยัง ไม่ได้ถามว่าจะเลี้ยงไง
ทำไมอะถามทำไม มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์อาหารการกินวันนี้จะมาแนะนำเหรอฮะ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงกี้จะพาคุณผู้ชมกับพี่ตูนนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้โห เป็นเรียกว่าเมนู basic เลย
ใช่
แล้วเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนเกี่ยวกับเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ
จริงๆเนี่ยเราต้องเริ่มจากการที่เรารู้ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีเส้นอะไรบ้าง สั่งยังไงมีกี่แบบ จริงๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรามีหลายแบบมาก
ครับ
เย็นตาโฟเอยหรือว่า
เกาเหลาอีกเส้นเล็กเส้นใหญ่
เกาเหลา ต้มยำเส้นก็มีอีกหลายเส้น ใส่ซุปไม่ใส่ซุป กินแห้งกิน
โอ้โหหลากหลายเหลือเกินจริง
แบบ น้ำ
ๆ แค่บะหมี่กับเส้นหมี่นี่บางทียังทำผิดทำถูกเลยนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ เราไปดูสถานการณ์จำลองเกี่ยวกับเรื่องการสั่งก๋วยเตี๋ยวพร้อม ๆ กันเลยครับ
Matthew, today I think you should try some noodles.
Oh, aren't noodles a Chinese dish?
Yeah, this dish was introduced to the Thai people by the Chinese immigrant, but we have adapted it to suit our taste.
Hello, welcome to my noodle shop. What do you want? We have dry and wet with chicken, duck, fish, cow or pig balls.
Excuse me?
We have pig.
อ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วย She means you can choose to have dry noodles or noodles in hot soup with chicken, duck, fish ball, beef ball, or pork ball.
Ah, I see. Well, I don't eat poultry, and I'm allergic to seafood and freshwater fish.
อืม ไม่กินไก่ ไม่กินเป็ด แพ้ปลา เหลือแต่หมูกับเนื้ออะโอเค you can
And I don't like beef.
อ้าว กินหมูก็ยังดี In that case, shall I order noodle with pork ball for you?
Sounds good. I'd prefer my noodles with soup.
Can you eat bean sprouts?
Yes, no problem.
Do you want big, small, very small, mama, clear, yellow noodles or wonton?
What?
What? เดี๋ยวนะน้อง เส้นอะไรของน้องมันเยอะนักนะ
เอ้า ก็เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่มาม่าวุ้นเส้น แล้วก็บะหมี่ไงพี่อ่ะเนี่ยดูตัวอย่างเลยอะ
Which kind of noodles would you prefer? There are variations of rice noodles. Instant noodles, grass vermicelli, egg noodles, and wonton, which is egg pasta with minced pork filling.
Wow, you have so many kinds. I'm overwhelmed. Which kind do you recommend?
Well, I personally like egg noodles.
Okay.
งั้นพี่ขอบะ
I'll have thin rice noodles.
อ่ะ งั้นขอ เส้นเล็กน้ำหมูกับบะหมี่แห้งหมู
Wow, this looks yummy.
These are the seasonings: ground roasted peanuts, fish sauce, sugar, vinegar, and dry chili.
Ah, dried chilies.
Yeah!
แหมจบซะแล้ว ไม่รู้เลยว่าคุณแมทธิวกินต่อไหวไหมนะฮะ โอ้โหเผ็ดซะขนาดนี้
อยากดูต่อเลยนะคะเนี่ย เขาบอกว่า this dish was introduced to the Thai people by the Chinese immigrants, but we have adapted it to suit our taste.
อืม
ก็คือจานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะ พี่ตุลอาจจะไม่ทราบว่ามาจากประเทศจีน
อ๋อทราบเสียหน้าผมจีนซะขนาดนี้
คนจีน เอาเหรอคะ
ครับผม
<laughs> คนจีนเป็นคนนำเข้ามาที่ประเทศไทย แต่ว่าคนไทยก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ เอามาปรับเปลี่ยนหลายรูปแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์หรือว่ารสชาติที่คนไทยชอบค่ะ
อืมก็เมื่อกี้มีซีนหนึ่งคุณแมทธิวก็ตกใจอะไรไม่รู้อ่ะอิงกี้
จริงๆ <laughs> มีจุดที่คุณแมทธิวตกใจ แต่เดี๋ยวขอแนะนำก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นละกัน
อืม ครับ
ตอนที่แม่ค้าเขาบอกว่า มีก๋วยเตี๋ยวแบบไหนบ้างที่เขาบอกว่ามีแบบ dry and wet
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า dry เนี่ยนะคะ ถ้าแปลตรงตัวมันหมายถึงแห้ง
อืม
แต่หมายถึงแห้งแบบไม่เปียกน้ำ
อ๋อต้องแห้งสนิทเลย
ไม่แห้งคือแบบเสื้อผ้าแห้ง
อ๋อ
หรือความแห้งอะค่ะ แต่ไม่ได้หมายถึงก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อ๋อไม่ได้เหรอฮะ
จริงๆอะอยากจะให้ใช้คำว่า with soup หรือว่า without soup มากกว่า
อ๋อก็คือมีน้ำกับไม่มีน้ำ
ก็คือ ใส่ซุปกับไม่ใส่ซุปใช่
ทีนี้มาถึงประเภทของน้ำซุปเนี่ยโอ้โฮมันก็มีหลากหลายเหลือเกินกับก๋วยเตี๋ยวในบ้านเราต้องแนะนำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ เอาหลักๆแล้วกันนะคะ ประเทศไทยก็มีหลายซุปอย่างที่พี่ตูนบอกจริงๆ
อืม
แต่หลักๆจะแยกได้เป็นน้ำใส
อืม
น้ำตก น้ำต้มยำ
ครับ
ค่ะ น้ำใสเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น clear soup นะคะ
อืม
ซุปใสเลย
ครับ
ตรงตัว น้ำตกเราจะไม่เรียกว่า bloody นะคะ
โอ้ดูโหดร้ายเกินไปนะครับ Bloody นี่คือเลือด
มันดูน่ากลัว ใช่ เราจะเรียกเป็น thicken soup นะคะ
Thicken แปลว่าอะไร
มีความข้นมากขึ้น
อ๋อหนาข้นอะไรแบบนี้มาอยู่กับซุปก็คือเป็นซุปที่มีความข้น
ใช่มีความหนาความข้น ใช่ เราจะได้เป็นซุปข้นแทนนะคะ
อืม ครับ
ก็จะดูน่ารักขึ้นนิดนึง
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นต้มยำ เราก็จะเรียกทับศัพท์ไปเลย ต้มยำซุป
อ๋อต้มยำเหมือนต้มยำกุ้งแบบนี้
เขาสำเนียงนี้เลยค่ะ
อ๋อฝรั่งก็จะเข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ ต้มยำซุป
แล้วเมื่อกี้ที่อิงกี้เกริ่นไว้เย็นตาโฟอันนี้ใช้ทับศัพท์ได้เหมือนต้มยำไหม
จริงๆ ในบ้านเราใช้ได้หลายคำเหมือนกันนะคะ
ครับ
บางคนก็จะใช้คำว่า red soup บางคนเรียก pink noodle soup
โอ้โฮน่ารักเชียวเป็นแบบสีชมพูมาเลย
ใช่ หรือว่าบางคนเนี่ยจะเรียกเป็นโทฟุนะคะ เพราะว่าเย็นตาโฟเนี่ยทำจากเต้าหู้ยี้สีแดง
อ๋อ
ก็จะเป็น pink tofu
อ๋อก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้สมมุติว่าเขาถามว่า
soup อะไรอย่างนี้
what เย็นตาโฟคืออะไร
ใช่ เพราะจริงๆ บางทีเราบอกฝรั่งว่าเย็นตาโฟไงเย็นตาโฟ เขาอาจจะไม่เข้าใจ
เขาอาจจะนึกว่าเอ๊ะฉันสั่งชามเดียวเอามา4ทำไมไม่เอาเยอะไป
<laughs> Four
ได้ยินแค่แบบ keyword four ไง่
ใช ไม่ได้นะคะ
ก็ต้องขยายความหน่อย
ก็ขยายความให้เขาหน่อยว่าจริงๆ มันเป็น red sauce เป็น pink sauce หรือว่าแบบทำจากโทฟุแล้ว
อืม ทีนี้เมื่อกี้เราดูเหตุการณ์จำลองเนี่ยเห็นมีซีนที่คุณแมทธิวตกใจ
ค่ะ ตกใจมาก
เออคืออะไรยังไงครับฉากนี้
ค่ะ เป็นฉากเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าจะใส่อะไรบ้างในก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อืม
ก็มีหลายอย่างมากที่เขาแนะนำมาสองอย่างสุดท้ายเขาแนะนำว่าเป็น cow and pig ค่ะ
อืม
ซึ่งในที่นี้ cow เนี่ยแปลว่าวัวค่ะ แต่ไม่ใช่เนื้อวัว เป็นวัวที่เป็นวัวตัวๆเลยค่ะ
ทั้งตัว
ใช่ ยกมาเลย
อ๋อเดินนี่ล่ามจูงโม
จูงมาเลยใช่
มาเลยนะ
ได้ยินเสียงเลยโม่
<chuckles> ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
นะครับ
pig ก็เหมือนกัน pig ก็คือเป็นหมูอูดๆเลยค่ะ
อ๋อ
หมูเดินมาเลยเป็นตัว
โอ้โหนี่เป็นฟาร์มปศุสัตว์เลยนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวนี้
ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกของเนื้อนะคะ ก็คือถ้าเป็นเนื้อวัวเราจะเรียกว่า beef
ครับ
แล้วก็เนื้อหมูเราจะเรียกว่า pork
Pork กับ beef ถ้าเป็น่
ใช
เนื้อแต่ถ้าเป็นตัวตัวเนี่ยเราเรียก cow and pig
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
และเมื่อกี้ที่เขาตกใจที่สุดนะคะ ก็คือตอนที่บอกว่า pig balls นะคะ คืออัณฑะหมูค่ะ
โอ้มันจะกลายเป็นเปิดพิสดารทันทีนะฮะ
ใช่แล้ว
ฝรั่งอาจจะไม่กล้ากินคนไทยก็ไม่กล้ากิน
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าเป็น pork balls นะคะ
อ๋อก็คือบอลที่เป็นเนื้อหมูนั่นเอง
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วลูกชิ้นเนี่ยเกิดจะเอาเนื้อหมูมาบดกับแป้งนะคะ ไม่ใช่พริก
แบบนี้เฉกเช่นเดียวกันถ้าสมมุติว่าเราอยากกินลูกชิ้นเนื้อก็ต้องเป็น beef ball
ใช่
อ๋อจะไม่เป็น cow ball
ก็จะเป็น
อัณฑะวัว
ถูกต้อง
ก็จะเป็นพวกเครื่องในยาจีนอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ
ไม่ดีนะฮะเอาเป็นว่าเรียก
ไม่ดี
pork กับ beef ดีกว่าส่วนมันจะรวมอยู่กับ ball ก็จะกลายเป็นลูกชิ้นนั่นเองนะครับ
และนอกจากนี้เนี่ยมีศัพท์ที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ไว้เป็นเรื่องของการแพ้อาหาร
อืม
หรือว่าบางคนไม่ชอบทานอะไรบางอย่าง
ครับ
เช่นนะคะ การแพ้เนี่ยก็คือ allergic นะคะ ถ้าจะบอกว่าสมมติว่าอิงแพ้ซีฟู้ดอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะบอกว่า I am allergic to seafood
ครับแล้วถ้าเราแค่ไม่ชอบล่ะฮะอิงกี้สมมุติไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ชอบโน่นไม่ใส่อันนี้แต่ไม่ได้แพ้หรือว่าไม่ได้มีอาการไม่ทนทานต่อวัตถุดิบนั้นๆแค่ไม่ชอบกินเฉยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ I don't like
อ๋อก็บอกไปเลย
ใช่ I don't like เช่นไม่ชอบกินถั่วงอกอย่างเงี้ย
อืม
I don't like bean sprout
Bean sprout คือถั่วงอก
ใช่ ซึ่งหลายคนเนี่ยไม่ชอบกินกันเยอะ
ก็จะเขี่ยออกหรือไม่ชอบกลิ่นของเขา
ใช่ เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ได้ดูกันไปนะคะ I don't eat poultry
Poultry คือ
คือสัตว์ปีกค่ะ
ทุกชนิดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่เอามาทำอาหารก็จะมีไก่มีเป็ดใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้พูดรวมๆไปเลยไม่ต้องแยกประเภทให้เขา
อ๋อคืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัตว์ปีก
ใช่ I don't eat poultry
ก็ชัดเจนไปเลยว่าไม่กินสัตว์ปีกนะ
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้มาถึงเรื่องของเส้นบ้างในก๋วยเตี๋ยวแน่นอนนะฮะถ้าเราไม่ได้สั่งแบบเกาเหลาเกาเหลามีไหมเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ No noodle
แค่นั้นเลยทีนี้ถ้าเราจะกินเส้นหมี่เส้นใหญ่บะหมี่เส้นเล็กอย่างเงี้ย
ใช่ เริ่มจากเส้นใหญ่ก่อน เส้นใหญ่เราเรียกว่า flat rice noodle
ครับ flat ที่แปลว่าแบนเนี่ยนะฮะ
flat ที่แปลว่าแบน ใช่ เส้นใหญ่จะมีความแบน เราเลยเรียกว่า flat rice noodle เส้นเล็ก thin rice noodle
ตีนคือผอมบาง
ผอมบางค่ะ ตามลักษณะเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็เส้นหมี่ขาว เราจะเรียกว่า rice vermicelli
โอ้โหชื่อยากนะนี้ rice vermicelli
ลิ้นพันกันไปหมดเลยเนาะ
อืมครับ
rice vermicelli ค่ะ แล้วก็เส้นวุ้นเส้น
อืม
เราเรียกว่า glass vermicelli
อ๋อมี vermicelli เหมือนกันแต่เป็น glass แก้วใสๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ เป็นเส้นแบบเล็กมากๆแล้วก็มีเส้นอะไรอีกนะ
ครับ มีบะหมี่ไงบะหมี่เหลือง
บะหมี่บะหมี่เราไม่ได้เรียกว่าเป็น yellow นะเราเรียกว่าเป็น
ฮะ
egg noodle
อ๋อเอาจากลักษณะของวัตถุดิบที่นำมาปรุงก็คือไข่
ทำจากไข่ ใช่แล้ว
ครับ
หรือว่าถ้าชอบกินเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เราก็จะเรียกว่าเป็น
อืม
instant noodle
instant noodle อ๋อบางคนเอามาต้มยำเอามาทำอะไรก็แล้วแต่
ใช่ ค่ะ
นะครับ
เราเรียกว่าเป็น instant noodle นั่นเอง
สมมุติเราจะสั่งบะหมี่แห้งหนึ่งชาม เราเรียกว่าอะไรฮะ
I would like a bowl of egg noodle
อืม
with minced pork filling, no soup.
อะไรบ้างฮะเมื่อกี้ที่สั่งไป
เราสั่งบะหมี่แห้งนะคะ A bowl of egg noodle
อืม
ก็คือเส้นบะหมี่
อืม
with minced pork filling ก็คือใส่หมูสับ
อืม
no soup ก็คือไม่ใส่ซุป
อ๋อไม่ใส่ซุปก็กลายเป็นบะหมี่แห้งนั่นเอง
ใช่
อะสั่งบะหมี่แห้งเป็นแล้วแต่เมื่อกี้เห็นพูดถึงเกี๊ยวเลยอยากรู้สมมุติอยากสั่งบะหมี่แห้งแล้วใส่เกี๊ยวด้วยล่ะ
อืม ค่ะ ก็สั่งเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็บอกว่า
ครับ
with pork wonton
ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่คู่กับก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยคุณผู้ชมเครื่องปรุงเนี่ยมีอะไรแนะนำบ้างครับ
นั่นก็คือ ค่ะ เครื่องปรุงเนี่ย จริงๆ เขาเรียกว่า seasoning นะคะ
Seasoning เหรอ
seasoning season ไม่ได้แปลว่าฤดูอย่างเดียวนะ
เออผมเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ seasoning แปลว่าเครื่องปรุงต่างๆซึ่งถั่วคั่วเรียกว่า
โอ้
ground roasted peanuts พริกป่น เรียกว่า dried chili
อันนี้ dry ได้แล้ว
dry ได้แล้วเพราะว่าทำให้ตากจนแห้งไง
อืม แห้งสนิทเลย
อันนี้เรียกว่าเป็น dried chili หรือว่าน้ำปลา เรียกว่า fish sauce
ครับ
น้ำส้มสายชู เรียกว่า vinegar
สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณแมทธิวรอดชีวิตจากพริกป่นของเราไปได้นะฮะ <laughs> แล้ววันนี้ครับเราได้เรียนรู้เรื่องของอาชีพ ร้านขายก๋วยเตี๋ยว เรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละชนิดในบ้านเราแบบครบถ้วนทีเดียว ทั้งเรื่องของน้ำซุป อาหารที่แพ้ของที่ไม่ชอบกินแล้วก็เส้นชนิดต่างๆ
ค่ะ
ต้องขอบคุณน้องอิงกี้มากๆที่มาแนะนำเราวันนี้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องของอาชีพไหนนะฮะกับคำศัพท์น่ารู้ของเราก็ติดตามได้ใน I Can Say นะครับ ส่วนวันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันชมย้อนหลังที่เดิม www.etvthai.tv นะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ